รู้สึกเบารู้สึกโปร่งรู้สึกเย็นเนี่ยมันจะเป็นลักษณะอาการแบบนี้นะ ไม่ใช่ แค่น สลึมสลืออาการอย่างเงี้ยมันแย่แล้ว ฟังธรรมะอย่างไรมันถึงไม่เข้าไปแล้ว แปลกประหลาดมากมันต้องเข้าไปข้างในสิ ฉะนั้นพระอานนท์เนี่ย ท่านยัง และท่านเป็นพหูสูตรด้วยคือได้ยินได้ฟังมามากและจดจำได้ทุกบททุกตอนด้วยท่านบอกว่าพระสูตรทั้งหมดที่ท่านได้ศึกษามาเนี่ยที่ท่านได้ศึกษามาเนี่ย 84,000 พระธรรมขันธ์เนี่ย ท่านเรียน ศึกฟังจากพระพุทธเจ้ามา 82,000 พระธรรมขันธ์ และจากภิกษุอีก 2,000 พระธรรมขันธ์คือเรียนจากภาษาลิบุตร รวมเป็น 84,000 พระธรรมขันธ์ท่านพูดเองนะ ท่านเป็นผู้ที่พระพุทธเจ้าเนี่ยยกย่องไว้ท่านไว้5สถานะ 1เป็นพุทธอุปถาก เป็นยอดด้วยนะคือพระพุทธเจ้าเนี่ยมีก่อนที่พระอานนท์จะมารับหน้าที่เนี้ยมีคนอุปถากมาแต่ไม่เลิศ แต่พระอานนท์เนี่ยเป็นยอด พุทธอุปถาก เอางี้ พระอานนท์เนี่ย เกิดเป็นสหชาติของพระพุทธเจ้าคนอายุเท่ากันแล้วอุปถากกันเนี่ยท่านมองออกไหม ท่านไม่เคยสังเกตหรือใช่ไหมอายุเท่ากันแล้วอุปถากกันเนี่ยอย่างพระอาจารย์อายุมากแล้วเนี่ยพระหนุ่มพระเณรน้อยมาอุปถากมันยังดูโอเคนะสมมติว่า อายุเท่าพระอาจารย์แล้วมาอุปถากพระอาจารย์เนี่ยและสุขภาพร่างกายท่านแข็งแรง อึด มีคือท่านบำเพ็ญบารมีมาเพื่อการนี้ด้วยท่านตั้งอัตยาศัยเป็นพุทธอุปถากพระเจ้าและท่านไม่ใช่อุปถากให้สังเกตด้วยนะตอนพระเจ้าปรินิพพานเนี่ย และท่านก็พระเจ้าปรินิพพาน80ใช่ไหมพอ81คิดกันแบบเล่นๆคร่าวๆเนี่ย ทำปฐมสังคายนา ต่อมา82 83ท่านอยู่อีกยาวเลยใช่ไหม อยู่ถึง120ลองคิดดูในช่วง120ปีเนี่ยไม่มีวันไหนเลยที่ท่านไม่อุปถากพระเจ้า แม้พระเจ้าปรินิพพานแล้วก็อุปถากพระเจ้าประดุจดังพระเจ้ายังมีพระชนอยู่นะ ท่านเป็นยอดพุทธอุปถากนะสังเกตดูที่ เวลาไหน ที่พระพุทธเจ้าแสดงธรรมเวลาไหนเป็นสมโภรกายเวลาไหนเสด็จจงกรมเนี่ยท่านก็เป๊ะตามนั้นตลอดเวลาจนท่านปรินิพพานเนี่ยนี่เป็นยอดพุทธอุปถากถ้ามองอย่างเราเราก็ทำทำไมเนี่ย พระเจ้าปรินิพพานแล้วมาทำทำไมใช่ไหม จัดอาหารน้อมบูชา ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญเวลานี้เป็นเวลา เสวยพระกยางาน ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญเวลานี้เป็นเวลาแสดงพระสัทธรรมเวลานี้ทรงพระกายจำได้หมด แล้วก็ปฏิบัติ อย่างนี้เป็นยอดไหม เป็นยอดพุทธอุปถาก เพราะท่าน อุปถากไม่ใช่ไปติดที่เนื้อแต่อุปถากนั้นท่านประพฤติธรรมท่านประพฤติธรรมเพื่อการเข้าถึงธรรมเหมือนเราอุปถาก หลวงพ่อใหญ่แม้ท่าน มรณะแล้วเนี่ยมรณภาพแล้วเนี่ยเราก็ปฏิบัติเป็นปกติใช่ไหม เราไม่ได้ปฏิบัติที่ซาก แต่ปฏิบัติเพื่อเข้าถึงธรรมเข้าถึงกตัญญูกตเวทีสติที่เกิดขึ้นต้องจำได้ สมาปัญญาที่เกิดขึ้นต้องรู้ชัด ขันติที่เกิดขึ้นต้องอดทนโสรจะที่เกิดขึ้นต้องสงบบาป ความละอายต่อบาปเกรงกลัวต่อบาปปิด ได้หมด รู้คุณ แล้วก็คิดตอบแทนคุณมันเข้าใจแบบนี้ก็คือเขาท่านกำลังประพฤติสติปัฏฐานของท่านคือยอดพุทธอุปถากเข้าใจไหมครับมันเป็นแบบนั้น แต่อย่างเราเนี่ยพระพุทธเจ้าบอกว่าธรรมวินัยที่พระตถาคตแสดงแล้วบัญญัติแล้ว ธรรมวินัยเป็นพระศาสดาท่านพระอานนท์ท่านทราบท่านจึงอุปถากธรรมะวินัยนอบน้อมพระธรรมวินัยปฏิบัติตามพระธรรมวินัยแล้วทำกิจในการบูชาพระธรรมวินัยในทุกขั้นตอนที่แสดงออกมาข้างนอก ถ้าดูอย่างเราเราก็ จะทำทำไมมาจัดดอกไม้ทำไมมาปัดกวาดเช็ดถูที่ประทับของพระพุทธเจ้าทำไม ใช่ไหม เอาพระธาตุมาตั้งแล้วบูชาทำไมอะไรเงี้ย ก็กระดูกเนี้ยเราก็จะคนสภาพจิตของเราก็จะเข้าไม่ถึง